และที่พลาดไม่ได้ครับ 2 รายการแข่งขันครับ ที่อยู่ในงาน R2M Superbike Championship ปีนี้นะครับ ก็คือ Yamaha Moto Challenge และนี่ครับ Yamaha Blue Crew ครับ ซึ่งใช้ Yamaha R3 เป็นรถแข่งที่ใช้แข่งดำเนินการแข่งขัน ซึ่งจริงแล้วอ่ะตัว Yamaha Blue Crew เนี่ยเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากของมอเตอร์สปอร์ตฝั่ง Yamaha ครับที่เป็นการเฟ้นหาตัวนักแข่งเพื่อเข้าไปเติมในระดับสากลระดับเอเชีย แล้วก็ระดับโลกเดี๋ยวเราไปหาครับเขาเรียกว่าเจ้าของโปรเจกต์ครับเจ้าของโปรเจกต์ในส่วนของ Yamaha Blue Crew นี้ว่าวัตถุประสงค์แล้วก็อนาคตในส่วนของเรื่องของโปรเจกต์ Blue Crew นี้จะต่อยอดไปถึงระดับโลกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปคุยกับ เจ้าของโปรเจกต์กันดีกว่า แต่ตอนนี้ดูรถครับเรียงเป็นตับเลยเนี่ยนี่คือ R3 ทั้งหมดครับนั่นแสดงให้เห็นว่ารถ Yamaha R3 หรือเขาเรียกว่า R Series นั้นเหมาะมากกับการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ต
ค่ะสำหรับโครงการ Yamaha R3 Blue Crew Thailand Cup นะคะก็จะเป็นโครงการที่ พัฒนานักแข่งในรูปแบบของการแข่งขันนะคะเพื่อสร้าง DNA ของ Yamaha นะคะเป็นนักแข่งรุ่นใหม่ของ Yamaha นะคะซึ่งเราจะมีการเรียนรู้หลายแบบมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันนะคะการพัฒนาทางด้านเรื่องของการขับขี่ก็คือเรื่องของเทคนิคในการขับขี่ในสนามนะคะรวมถึงการพัฒนาในเรื่องของการศึกษาเรื่องของรถนะคะข้อมูลของรถรวมไปถึงในเรื่องของ mindset นะคะก็คือการใช้ชีวิตการคิดในการที่จะวางแผนต่างๆเพื่อให้เด็กพัฒนาไปในระดับที่สูงขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับโครงการ Yamaha Moto Challenge นะคะเป็นโครงการแข่งขันนะคะซึ่งเราได้นำนักแข่งนะคะซึ่งเป็นเยาวชนในโครงการของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนนะคะมาร่วมแข่งขันกันเพื่อลดการขับขี่ในท้องถนนนะคะให้มาอยู่ในสนามแข่งนะคะให้เป็นเรียกว่าเป็นระบบมีความปลอดภัยนะคะมีระบบในการแข่งขันอย่างชัดเจนนะคะในขณะเดียวกันพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าสร้างขึ้นมาเพื่อวงการมอเตอร์สปอร์ตนะคะก็จะมีช่างหรือว่ามีนักแข่งในวงการของมอเตอร์สปอร์ตมากขึ้น
วิทยาลัยเทคโนโลยีมีนบุรีโปลีเทคนิคเนี่ยอย่างเงี้ยในส่วนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นนักแข่ง staff ผู้จัดการทีม mechanic การทำ PR ของทีม เป็นของวิทยาลัยอาชีวะทั้งหมดครับ นี่คือไฮไลท์และสิ่งที่ เขาบอกต้องน่าภูมิใจและเป็นสิ่งที่ดีที่ทางยามาฮ่า เขาเรียกคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ยังไงก็ ติดตามครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเกมการแข่งขันของ R2M บรรยากาศภายในงานนี้ที่ผมขอตัวลาไปก่อนครับเพราะมันมากสนุกมากขอบคุณมากครับ
ก็ ตอนออกตัวไปก็ดีครับ แต่ กลางกลาง กลางเกมการแข่งขันมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมเร่งเปิดคันเร่งแล้วมันจะ high side มันทำให้ผมเสียตลอดเลยครับ แบบ ตอนแรกน่าจะทิ้งได้แล้วครับ แต่มันก็เสียมาเรื่อยๆแล้วข้างหลังก็เริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆครับ ก็อยากชวน เพื่อนๆหรือ พี่น้องที่อยู่แถวเชียงใหม่นะครับ มาเข้าร่วมโครงการอาสาบูคูครับไทยแลนด์ครับ